ได้หลายหมกนี่ครับนี่ รุ่นบุมีก้างนะครับนี่รุ่นบุมีก้างเลยครับหมก แซ่บๆเดี๋ยว
อืม
กินไซ
อืม
เออพี่น้องเบื้องนั้น
อืมปลาดุกกับมีคนละ
ครับ มาเอาไปหมกเด้อครับพี่น้อง เออ โอ้สิเสียเบ็ดกันน้อยอยู่เนาะ เปิด ผมบอกหอยพี่น้อง อีหยังที่เป็นเม็ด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 
ตอนไหนวะ
ไปแล้ว
อืมอืมเดี๋ยว หายแล้ว
มันเริ่มสิแก่แล้ว
มันแก้ดอก
เดี๋ยวพี่ออกมาพี่เรา เดี๋ยวต้นหนานะต้นหนานะ นั่นนั่นนั่น ปลาลูกคอกพี่น้องครับปลาลูกคอกตุ๊ตาพลุยสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องปองไปนะครับในประเทศต่างประเทศทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ พาพี่น้อง มาเอาปลาตรงนะครับ นี่ครับ อยู่หน้าปุ้ยครับหน้าสวนรองน้ำโมเดลนะครับ เด็กโตบ้านนะปลาซิวนะปลาลูกคอกนะ
เอาน้ำเอาเอาปูไว้
นี่ครับผม ที่นี่เนี่ยมีบักหอยแหละครับคุณ เต็มดางเลยครับบักหอยเชอรี่
อยากว่า
หลายคักหลายเนี่ย พี่น้องอยากกลับมาเอาเด้อครับผมพิกัด สุวรรณหนองนาโมเดลนะครับอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา
อืมน้องเรา
แม่มันนี่
เห็นไหม
โอ้ปลาเข็งน้อยพี่น้อง
อืม เดี๋ยว ให้เอา
เปิด ผมบอกหอยพี่น้อง อีหยังที่เป็นเม็ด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  เปิดปรุงปลาเข็งน้อย
ปลาคอแบบนี้
กำลังพ่อหมกนี่แหละครับผม
ปลา
นี่พุ่น
เมียมันเอา ตายวันรู้ว่าตายวะ
เอามันตายหอยตั้งหนาพี่ตัวเนี้ย เอามันก็ตาย
มัน ตายมันเขามันออกมันเขามันลงมามันอย่างวะมันขึ้นมาอย่างเดียว
พี่กำลังแล่นขึ้นแล่นสวนขึ้นมาอยู่พี่โมบ่ตายนะ เมื่อวานนี่มันจะถือคักพี่น้องเอ้ยกระคู่หนึ่งเลยครับพอดีผมบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ แล้วมื้อนี้ก็ถืออยู่ครับผม มันสวยดีผู้ใหญ่มันคือตาย
มันโอ้มันมันออกมาได้
เตี้ย
มันคือว่ามันขับแคบเลยมันไต่ผยางเนาะ
อืม ปลาเข็งหน่อยนะครับเสืบหนึ่งจากเมื่อวานก่อนนะฝนตกแห้งแห้งนะครับพี่น้อง ตะกี้บ่มีน้ำได้อยู่นี่เพราะถ้าฝนตกมานะครับปลาเข็งหน่อย บ่ฮู้ว่ามาจากทางใดพุ่น คูณพี่น้องไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับเอาวิ่งตักเอาวิ่งตัก นี่แหละครับบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับผม สำนี้ก็พอกินแล้วครับ คันสิบ่รวยคันบ่อยากรวย
อืม
เออ โตสิเสียเบ็ดก็น้อยอยู่เนาะ ครับพ่อหมกครับพ่อหมก ปลาเข็งน้อยครับรุ่นพ่อหมก ผมบอกหอยเชอรี่พี่น้อง กำลังพอกินเลยครับกำลังพอ
ปลาดุกแม่ปลาดุกไงไหมสุ
อู้
คนน่ะขัดผมเนี่ย
ปลาดุกน้อยก็มี
อืม
ตอดปวดไปทำเนี่ย
บ่
ปลาดุกน้อยก็มีครับพี่น้องคุณต้องปลาเข็ง เอาบัตรสุดท้าย กาวา
อืม
ปลาเข็งน้อยกำลังหมกครับพี่น้อง รุ่นมาทันมีก้างครับหมกใส่ผักอีตูลาวนะครับพ่อใบตอง
ไปผม
ใส่ใบตองใส่ไฟพร้อมใส่ผักอีตูลาวพร้อมใส่ผงชูรสใส่น้ำปูน้ำปลานะครับน้ำปลาแดกเหยาะจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เจ็บจะไหม
แซ่บแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกัน
เดี๋ยว
ยังนะ
มันไปไหนมั่งไหนเออเนี่ย
ไข่ปลาคอตี
อืม
กินไซ
อืม
เออพี่น้องเบิ่งนั่น
อืมปลาดุกกับมึงคนละ
ครับ มาเอาไปหมกเด้อครับพี่น้องตาสอนวะครับ ปลาเข็งนะครับ
ปลาดุกน้อย
แม่นวางไข่แป๊บเดียวมันก็โตเป็นโตเลยเนาะ พออาทิตย์บ่นี่
แล้ว อึ๊บ
พูนพี่น้องยิบยับยิบยับยิบยับอยู่ครับเต็ม เอาเอาไปเราเฮ็ดจังไดผู้ใหญ่
ไหน ปล่อยเป็ดแล้ว
ให้เป็ดเตี่ย
เออ
นะครับเขาสิไปอ่าอันนี้เขาจะไปให้เป็ดเด้อครับพี่น้องเอาไปให้เป็ดส่วนหนึ่งแล้วก็ปล่อย ไปในสระนะครับ
ตายเป็ด
ให้มันใหญ่นะครับตัวตายเขาก็เอาให้ให้ให้เป็ดกิน ซะนะครับเป็นอาหารเป็ดเป็นการประหยัด รายจ่ายนะครับเพราะว่าสุวรรณหนองนาโมเดลนี่เน้นแบบอ่าการใช้ชีวิตแบบ พอเพียงนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลา เลี้ยงตอนนี้ไม่เป็ดไข่นะครับ เป็ดไข่อยู่ร้อยกว่าตัวนะครับแล้วก็ปลา ปลานี่ก็ ขายบ่เบิดจักเดือนนะครับออกแม่แพร่ลูกแพร่หลานออกมาตลอดนะครับ เขาได้ปลาขิงเขาก็สิไปให้เป็ดกินนะครับสำหรับตัวที่มันตายนะครับหอยเชอรี่กับ พี่น้องก็คือสิบ่มาเอาหรอกที พี่น้องมาเอาก็มาเอาเด้อครับผมขันว่ามาเอาก็เป็นอาหารเป็ดเบิดละครับนี่หอยเชอรี่กำลังแบบ พอกินเลยครับกำลังแบบอ่าตำบักหุ่งเผ็ดๆนะครับตำบักหุ่ง เผ็ดๆพริกแห้ง กับต้มบักหอยแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้พี่น้องแม่งยังนี่ พี่น้องแม่งยังนี่เดี๋ยวให้เบิ่งครับ พี่น้อง มันมันมันตอดได้ปะเนี่ย
บ่มันกัดไม่แขวอ่ะ
ที่นี่พี่น้องคืออีปิงนี่ครับ
มันเป็นแมงอันนั้นแมงกำเบียตัวแมงกันโซ่ตัว
กินกินได้ปะ
ได้หมกคือกินแล้วนั่นแหละ
โอ้พี่น้อง บ้านผมเอิ้นแมงอิหยังก็ปุ้ยอะ
หมดนู้
แมงหนวดนง แม่ภาษากลางคือเอิ้นว่าอิหยังน้อยพี่น้อง
มันเป็น
คล้ายๆกับปิงครับ
มันออกมาจะเป็น แมง
นี่ครับ
แมงปอ ว่า
เตี้ย
มันจะออกมาเป็นฟักมันจะเข้าง่ายมันจะออก
อ
เต็มืแมงกะโซ่นะตัวเงี้ยตัวลำละเงี้ยนะ
ม ที่โอ้ นี่ขึ้นมามันจะเป็นแมงสดโซ่แมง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 ปอภาษากลางแมงปอ
แมง แมงปอ
อือพี่น้องตา ได้หลายหมกนี่ครับนี่ รุ่นบุมีก้างเลยครับนี่รุ่นบุมีก้างเลยครับหมก แซ่บๆ เมื่อวานเราไปไถวานไปให้เป็ดไปเลยเจ้ เมื่อวานนี่กับครูถังนี่ครับนี่ แต่ผมไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับมีภาระก็มีมีภารกิจ พุ่นพุ่นพี่น้องเบิ่งทั้งพุ่น งุมงับงุมงับงุมงับอยู่
ขั้นโผลินมาโหลดเด้อ ลงเลยเหรอ
แล้วฝนขันขันอ๋อ
โผลินน่ะ
ปุ้ยไอ้เพิ่นว่าขันฝนมันตกมันสิลงลงหลายครับฝนลิ้นนะครับ เพราะว่า มันมันน้ำนะครับ
นี่แหละเห็นน้ำใส
อืม เอ๊ะปลาดุกตัวน้อยๆก็มีครับ นี่แหละครับผม วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาบ้านเฮานะครับ น้ำท่าฝนตกอุดมสมบูรณ์ก็เบิดแต่แนวกินแหละครับ คันไปได้แล้งกะโอ้ย นี่เขาเมืองหลวงเมืองกรุงไปหางานเฮ็ดนะครับ คันปีใดฝนดีผมว่าคนในเมืองอิจฉาคนต่างจังหวัดคือจั่งพวกผมเด้อพี่น้อง เบิดแต่แนวกินนะครับอยากกินกบหากบอยากกินปลาหาปลา อยากกินกุ้งหากุ้ง ถ้าแค่อยากกินเหล้าได้ปุ้ยอะ
เดี๋ยว
ซื้อเอา บ่หาเด้อ
บ่
<laughs> หายาก
นี่สิกับเส้นบอกนะ
มีแต่เส้นกับเส้น
กับซื้อ
หาบ่ได้ครับเฮ็ดเองมันหาตามธรรมชาติบ่ได้มีแต่เส้นกับเส้นว่าซั่น เออ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ เอาผลงาน งามๆผลงานมันๆนะครับกับบรรยากาศทงไฮ่ทงนาน้ำเด้อเด้อพี่น้องนี่เขาป่วยเป็นงามงาม
ใช่ปะเลยเออปะงามกูเลย
โอ้ยเฉพาะเพิ่นบ่เข้าบ้านจักเที่ยล่ะ เขางามครับงามหลาย
ผมหัวแล้ว
ตาสอนถ่วมหัวแล้วครับผมฝุ่น ทุ่งเขาสีเขียวจังน้อยก็จะเป็นสีทองแล้วครับผมพอกันไม่คลิปมาแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้ยหวานเนี่ยมัน